สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุขุสุขคน มื้อนี้อากาศดีดี พาเด็กไปข้างนอกจ้า ไปเลาะ ไม่ยังเลยพี่น้อง เลาะอย่างเดียว เป็นไงค่ะพี่น้องปองปายสุขุสุขคนสบายดีสุขุสุขคนจ้า ทางนี้ก็สบายดีทางก็สบายดีพี่น้องโดนแล้วบ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะ นะหิมะก็ละลายก็ละลายแล้วเริ่มละลายแล้วพี่น้อง เริ่มละลายแล้วบรรยากาศดี มื้อนี้ มื้อสันวันดี อันตอน อันตอนน้อย อันตอนน้อย มื้อนี้บ่ไปโรงเรียนนะพี่น้อง เมื่อวานถือเขาลุม2-1ตัว ลูกข่อย คู่ <laughs> ไปหาม เล็กน้อย หยอกกันเนาะ ก็เลยบ่ได้ไปโรงเรียน เขาลุม 2-1 พักใส่อัน พักเพิ่นนั่นใส่อันคางอันเอียงเหรอ คางห้องแล้วก็บัดนี้ก็ได้ตีท้องเพิ่นว่าซั่นว่า พ่อเพิ่นก็จัดการแล้วแต่ว่า ครูละบอก พ่อเพิ่นก็จัดการแล้วล่ะ โทรหาผู้อำนวยการแล้วก็ขอเบอร์โทรผู้ปกครองเด็กน้อยสองคน จัดการเรียบร้อย ทำอะไร ทำอะไร ทำอะไร
Kolla vad jag är.
นี่
Men det är min tur som ska ha.
เออ Sitt då. โอ้ย ป๊าป๊าเหรอ โอ้ยโอ้ยโรบี้วันนี้ไปไหน
Lägg av.
โอเค นี่ป๊าป๊าเอาพุ่นนะ ไปรอ จักสิไปรอทางไหนล่ะพี่น้อง โอ้ Sitta barnstol du.
Titta, vad nice.
ไปหาเลาะกันพี่น้องโอ้โหไปรอทางไหนหรอกวะเนาะ ไปเรื่อยๆพี่น้อง Vad hittar du då? Till mopeden. Jag har min post också. Nej.
Ingen post till dig.
จ้าพี่น้องไปหาเลาะก่อนค่ะ จะสิไปเลาะทางไหนหรอกพี่น้อง ไม่รู้จุดหมายปลายทางไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบาย